สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เตรียมตัวอย่างไรให้สำเร็จตอนที่2ผู้ฟังทุกท่านครับยังคงต่อเนื่องอยู่ในเรื่องของการตระเตรียมตัวนะครับให้มนุษย์เราหรือตัวเรานั้นก้าวสู่ความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพต่างๆได้ วันนี้เป็นหัวข้อที่3นะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนั้นนั่นก็คือ หากเราประสงค์ที่จะเตรียมตัวแล้วก็การตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นไม่ว่าเราจะอยู่ในวิชาชีพอะไรนะครับปีนี้เป้าหมายของเราคืออะไรต้องระบุได้ให้เป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม ในขณะเดียวกันในแต่ละไตรมาสปีหนึ่งมี4ไตรมาสนะครับเราจะบรรลุได้อย่างไรก็ต้องมีเป้าหมายมากำหนดและกำกับ ในขณะเดียวกัน แยกย่อยออกมาเป็นรายเดือนนะครับเดือนนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายอะไรบ้างที่เราจะทำอะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และแน่นอนครับท้ายที่สุดของการตั้งเป้าหมายอย่างมืออาชีพนั่นก็คือตัวของสัปดาห์ weekly นะครับเป้าหมายของสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรมีอะไรเกี่ยวข้องบ้างนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในวิชาชีพอะไรการที่มีปีไตรมาสเดือนและสัปดาห์ถือว่าเป็นตัวย่นย่อนะครับเป็นตัวยกระดับไปทีละจุดทีละสเต็ปท้ายที่สุดย่อมถึงจุดหมายได้แต่การตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้สามารถเอื้อมถึงเป็นสิ่งจำเป็นครับ ต่อมาหัวข้อที่4นั่นก็คือการตื่นตัวกระตือรือร้นอยู่เสมอ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้หากเฉยชาน่าจะยากครับแต่ถ้าหากว่าเรานั้นกระตือรือร้นนะครับอย่างมีสติมีสมาธิการกระตือรือร้นนั้นก่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ในการปฏิบัติหน้าที่ การกระตือรือร้นบ่งบอกถึงอุปนิสัยหรือทัศนคติที่ดีของตัวเรานะครับ การกระตือรือร้นนั้นควรกระตือรือร้นในทุกๆสถานการณ์ที่สร้างสรรค์อย่างสร้างสรรค์ด้วยและควรกระตือรือร้นต่อการเตรียมตัวเพื่อประสบความสำเร็จ เราต้องมีจินตนาการที่ดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ เป้าหมายนะครับสำคัญในขณะเดียวกันปัญหาทำให้คนนั้นเข้มแข็งเวลาทำให้คนนั้นเชี่ยวชาญสถานการณ์ทำให้คนรู้จักการแก้ไขการตัดสินใจทำให้คนรู้ถูกและรู้ผิดความคิดทำให้คนเป็นเลิศทางปัญญาและนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ